มาดูมวยรองคู่เอกมวยไทยเจ็ดสี มวยมีการปรับเปลี่ยนเดิมจะเป็นเวนอมลักกี้บันเทิง พบกับแสนวลิตเบนซ์พระรามสองครับ แต่เนื่องจากแสนวลิตไม่พร้อมทางทีมงานเกียรติเพชรจึงได้จัดให้เพชรเดือดโกลิตะมวยไทย พบกับดอกไม้ไฟท็อปแฟรี่ยิม จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์นะครับ คู่นี้เป็นการวัดกันที่นอกกับในครับ ซ้ายเจอซ้าย มาดูที่นักมวยมุมแดงครับ เพชรเดือดโกลิตะมวยไทย หรือออูดอุดร นักชกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากจังหวัดชัยภูมิครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า ห้าสิบ ไฟต์ซ้อมที่ค่ายมวยเพชรเกียรติเพชรครับ เพชรเดือดเป็นมวยซ้าย เตะซ้าย ต่อยซ้าย ศอกซ้าย เป็นมวยฝีมือหลักเหลี่ยมดี เก๋าเกม อาวุธหลากหลายนะครับ อาวุธออกได้รวดเร็ว วงในแข็งแกร่ง จับปล้ำค้ำแทงในเหนียวครับ สถิติ ห้า ไฟต์ที่ชกไว้ชนะ สอง แพ้ สาม สาม ไฟต์ล่าสุดครับ ชนะน็อกยก สาม รักภูหลวงสอสมหมายศึกมวยไทยพลังใหม่ แพ้คะแนนยอดกุมารรถสวยจ่าเจตศึกมวยไทยเจ็ดสี ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนหนึ่งสยามสอเดชพันธ์ศึกมวยไทยเจ็ดสี เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ส่วนนักมวยมุมน้ำเงิน ดอกไม้ไฟท็อปแฟรี่ยิม หรือสันติอุบลครับ นักชกวัย สิบเก้า ปีจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบสอง กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า แปดสิบ ไฟต์ครับ ซ้อมที่ค่ายมวยสันติอุบลนะครับ ดอกไม้ไฟเป็นมวยซ้าย ประเภทเดินเปิดเกม เตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้าย อาวุธหนักแรงทุกลูกครับ เป็นมวยมีนาทีทอง ในก็มีจับปล้ำขำแทง เป็นมวยบู๊ได้ฝีมือได้นะครับ สถิติ ห้า ไฟต์ที่ชกไว้ชนะ สาม แพ้ สอง สาม ไฟต์ล่าสุดครับ ชนะคะแนนเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์ศึกดาวรุ่งเมืองปทุมครับ ชนะคะแนนพยัคฆ์ศักดิ์สตูลศึกมวยไทยเจ็ดสี ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์ศึกมวยไทยเจ็ดสี เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ มวยคู่นี้ก็มาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับ อาวุธมวยทรงมวยทางมวยคล้ายๆกันนะครับ ซ้ายเจอซ้ายครับ เพชรเดือดประเภทซ้ายจัดจ้าน อาวุธหลากหลายออกได้รวดเร็ว ในแข็งแกร่งครับ ไฟต์นี้ได้เปรียบรูปร่างช่วงชก ในขณะที่ดอกไม้ไฟนี้ก็ประเภทซ้ายสายบู๊เดินเปิดเกม ประเภทเตะขาเจาะยาง เตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้าย เป็นมวยฟอร์มสดครับ ประเภทหนักแรงทุกลูกครับ ต้นๆมีโอกาสลุ้นนับน็อก คู่นี้วัดที่นอกกับในครับ ซ้ายอาวุธหลากหลายรวดเร็วในแข็งแกร่งได้เปรียบรูปร่างช่วงชกอยู่ที่เพชรเดือดครับ ประเภทซ้ายหนักแรงลุ้นนับน็อก เดินเปิดเกม บูได้ฝีมือได้อยู่ที่ดอกไม้ไฟครับ ชอบไปที่เพชรเดือดโกลิตะมวยไทยครับ หลากหลายและรวดเร็วกว่า ในแกร่งกว่าได้เปรียบรูปร่างช่วงชก ต้นๆไม่พลาดโดนนับไปก่อน ท้ายๆในแกร่งกว่า ไฟต์นี้เพชรเดือดโกลิตะมวยไทยจะเอาชนะดอกไม้ไฟท็อปแฟรี่ยิมไปได้นะครับ
Okay.